ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลเรื่องฮอร์โมน สอง ตัวนะครับ ที่แบบว่ามีบทบาทสำคัญมากๆ กับการฟื้นฟูไต
ค่ะ ก็คือกลูคากอนกับ เอ เอ็น พี หรือ เอ เอ็น พี นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็น่าสนใจมากว่าเราอาจจะกระตุ้นฮอร์โมนพวกนี้ได้ด้วยการปรับเรื่องกินเรื่องเกลืออะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้มันชัดๆ ไปเลยครับว่า มันช่วยไตยังไง โดยเฉพาะคนที่เอ่อมีภาวะไตเสื่อมระยะเริ่มต้นๆ ที่เขาว่ากันว่า อาจจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเลือดไปเลี้ยงไตดีขึ้น
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยว่าจะหนุนทีมฟื้นฟูไตทั้งกะกลางวันกับกลางคืนเนี่ยยังไงดี เริ่มจากทีมกลางวันกลูคากอนก่อนเลยครับ มันทำงานยังไงนะคะ
กลูคากอนนะครับ หลักๆ เลยคือทำงานช่วงกลางวันครับ มันจะช่วยขยายหลอดเลือดฝอยเล็ก ๆ ที่หน่วยไต
อ๋อ ที่ไตเลย
ใช่ครับทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงไตได้ดีขึ้น ผลก็คือไตกรองของเสียได้ดีขึ้น หรือที่เราดูกันที่ค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ค่านี้ก็จะดีขึ้น เข้าใจครับ แสดงว่าเรื่องหลอดเลือดเนี่ยสำคัญมากแล้ว แล้วเอ่อเราจะเรียกกลูคากอนออกมาทำงานได้ยังไงครับ เหมือนจะเกี่ยวกับอินซูลินด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ คือกลูคากอนกับอินซูลินเนี่ยมาจากตับอ่อนที่เดียวกันเลยนะคะ แต่ทำงานตรงข้ามกันเลย เหมือนไม้ตระดกนะคะ
อ๋อ ครับครับ
พออินซูลินสูงขึ้น ซึ่งมันจะสูงเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตกินน้ำตาลเยอะๆ ใช่ไหมคะ กลูคากอนก็จะถูกกดเอาไว้
โดนกดไว้เลย
ค่ะ ดังนั้นวิธีจะปลุกกลูคากอน ก็คือต้องพยายามลดการกระตุ้นอินซูลินให้น้อยที่สุด
ทำยังไงครับ
ก็อย่างแรกเลยคือการทำ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting นะคะ เว้นช่วงอาหารก่อนมื้อแรกให้นานหน่อย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ อาหารมื้อแรกของวันค่ะ
มื้อแรกนี่ตัวตัดสินเลย ต้องกินแบบไหนครับ
ถูกต้องค่ะ มื้อแรกเนี่ยควรจะเป็นแนว low carb high protein high good fat หรือที่เรียก แอล ซี เอช เอฟ
แอล ซี เอช เอฟ
ค่ะ เน้นไขมันดีๆ เช่นพวกน้ำมันมะกอกสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวอะโวคาโดอะไรแบบนี้ เพื่อให้มันกระตุ้นอินซูลินน้อยๆ
พอกระตุ้นน้อย
พอกระตุ้นน้อย อินซูลินต่ำ กลูคากอนก็จะเด่นขึ้นมา ทีนี้ร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยนไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแทน เกิดภาวะที่เรียกว่าคีโตซิส
คีโตซิส
ค่ะ แล้วก็จะสร้างสารที่เรียกว่าคีโตนขึ้นมา ซึ่งคีโตนเนี่ยนอกจากจะเป็นพลังงานสะอาดให้เซลล์ไตเอาไปใช้ซ่อมตัวเองได้ดีแล้วนะคะ บางข้อมูลก็บอกว่ามันอาจจะช่วยลดการอักเสบได้ด้วย
โห หมายความว่าแค่ปรับมื้อแรกมื้อเดียวเนี่ยส่งผลไปเกือบทั้งวันเลยแหละครับ ถ้าอย่างนั้นการที่เรากินข้าวกินแป้งของหวานเยอะๆมื้อแรก ก็คือจบเลย ไปขัดขวางหมดเลย
ใช่เลยค่ะ อินซูลินพุ่งปรี๊ดกลูกากอนก็ทำงานไม่ได้เลย แล้วกลูกากอนเนี่ยนะคะ มันยังต้องการพลังงานจากไขมันดีๆ ในมื้อแรกด้วย ต้องการน้ำให้พอ แล้วก็ต้องทำงานร่วมกับโพแทสเซียมด้วยค่ะ
โพแทสเซียมจากไหนครับ
ก็ควรจะมาจากพวกผักใบเขียว หรือผลไม้ไขมันสูงอย่างอะโวคาโดค่ะ ไม่ใช่ผลไม้หวานๆนะคะ อันนั้นน้ำตาลเยอะไป อันนี้จะช่วยเรื่องขยายหลอดเลือดไตได้ดี
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องทีมกลางวัน ทีนี้พอรู้วิธีกระตุ้นทีมกลางวันแล้ว มาถึงทีมกลางคืนบ้างครับ เอ เอ็น พี หรือ Atrial Natriuretic Peptide ตัวนี้แหละครับมันต่างกันยังไง
เอ เอ็น พี นี่จะเด่นตอนกลางคืนค่ะ บทบาทหลักๆของมันเลยก็คือ ช่วยเพิ่มเลือดไหลเวียนไปที่ไตตอนเรานอนหลับ
อ๋อ ตอนหลับ
ค่ะ เพื่อเอาสารอาหาร เอาเกลือแร่ เอาน้ำเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยขยายหลอดเลือดไตเตรียมไว้เลย พอเราตื่นเช้ามาไตจะได้พร้อมกรองของเสีย
แล้วอะไรล่ะครับที่ไปกระตุ้นให้ เอ เอ็น พี ออกมาทำงาน
คำตอบอาจจะเอ่อทำให้แปลกใจนิดหนึ่งนะคะ คือการที่เราได้รับเกลือธรรมชาติ เพียงพอในระหว่างวันค่ะ
เกลือ เกลือนี่นะครับ
ใช่ค่ะ เกลือธรรมชาติค่ะ คือพอร่างกายเราเจอความเข้มข้นของโซเดียมจากเกลือธรรมชาติในเลือดที่พอเหมาะพอดีนะคะ มันจะส่งสัญญาณไปที่หัวใจห้องบน ให้หลั่ง เอ เอ็น พี ออกมา
อ๋อ ไปสั่งที่หัวใจ
ค่ะ แล้ว เอ เอ็น พี ก็จะมาช่วยจัดการสมดุลน้ำ เกลือแร่ เพิ่มเลือดไปไต แล้วก็ขยายหลอดเลือดอย่างที่บอก
แต่ว่าเรื่องเกลือนี่มัน เอ่อข้อมูลทั่วไปโดยเฉพาะคนเป็นโรคไตเนี่ย มักจะได้ยินว่าต้องจำกัดเกลือมากๆเลยนะครับ อันนี้เราจะมองยังไงดีครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ จุดสำคัญที่ต้องแยกให้ออกเลยคือ เกลือธรรมชาติกับเกลืออุตสาหกรรมหรือเกลือขัดขาว
มันต่างกัน
ต่างกันมากค่ะ เกลือธรรมชาติอย่างพวกเกลือฮิมาลัยสีชมพู สีดำ ดอกเกลือ เกลือทะเล พวกนี้จะมีโซเดียมคลอไรด์หรือ เอ็น เอ ซี แอล ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ที่เหลือมันเป็นแร่ธาตุอื่น ๆ ที่ร่างกายก็ต้องการเหมือนกัน
อ๋อมีแร่ธาตุอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ต่างจากเกลือขัดขาวเกลือป่นที่เราใช้กันทั่วไป อันนั้น เอ็น เอ ซี แอล สูงมากเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แทบไม่มีแร่ธาตุอื่นเลย อันนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ไตทำงานหนัก แล้วก็รวมถึงพวกเกลือแฝงในอาหารแปรรูป ผงชูรส วัตถุกันเสียบางตัว พวกเนี้ยก็เป็นโซเดียมที่เพิ่มภาระให้ไตเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ แล้วปริมาณที่แนะนำสำหรับเกลือธรรมชาตินี้คือเท่าไหร่ครับ ถ้ากินน้อยไปหรือกินผิดประเภทล่ะครับ จะเป็นยังไง
โดยทั่วไปนะคะ แนะนำเกลือธรรมชาติประมาณ หนึ่ง ช้อนชาต่อวันค่ะ ก็จะได้โซเดียมราวๆ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม
หนึ่งช้อนชา
ค่ะ ถ้าเราได้น้อยไปหรือกินแต่เกลืออุตสาหกรรม ร่างกายก็อาจจะกระตุ้น เอ เอ็น พี ออกมาทำงานตอนกลางคืนได้ไม่ดีพอ ไตก็ฟื้นฟูตัวเองไปยากขึ้น แล้วก็อาจจะมีอาการที่เรียกว่าขาดเกลือได้นะคะ
อาการขาดเกลือ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะปวดหัว เป็นตะคริว นอนไม่ค่อยหลับ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง สมองตื้อๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก ซึ่งบางทีคนก็เป็นนึกว่าเป็นเพราะสาเหตุอื่น
อืม จริงด้วยครับ
ค่ะ แล้วการขาดเกลือธรรมชาติเนี่ยยังอาจจะไปกระตุ้นอินซูลินกับฮอร์โมนเครียดอย่างคอร์ติซอลได้อีก ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้การจัดการกับพวกโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคเรื้อรังต่างๆ ยากขึ้นไปอีกค่ะ
สรุปแล้วก็คือการจะดูแลไตให้ดีให้มันฟื้นฟูตัวเองได้เนี่ย ต้องอาศัยการทำงานที่สมดุลกันของฮอร์โมน สอง ตัวนี้เลย ทั้งกลูคากอนตอนกลางวัน ที่เรากระตุ้นด้วย ไอ เอฟ กับมื้อแรกแบบ แอล ซี เอช เอฟ เน้นไขมันดี
ค่ะ
และ เอ เอ็น พี ตอนกลางคืน ที่ต้องการเกลือธรรมชาติให้เพียงพอในระหว่างวัน
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ และอยากจะย้ำเลยก็คือ ร่างกายเราเนี่ยมีกลไกขับโซเดียมส่วนเกินจากเกลือธรรมชาติออกทางไตได้ค่อนข้างดีนะคะ
อ๋อ ขับออกได้
ค่ะ แต่กลับมีปัญหากับการขับน้ำตาลส่วนเกิน มากกว่าการที่เราไปกลัวเกลือธรรมชาติ อาจจะไม่ถูกจุดเท่ากับการระวังเรื่องน้ำตาล กับพวกคาร์โบไฮเดรตแปรรูป ซึ่งอันนั้นแหละตัวการสำคัญของโรคเรื้อรังหลาย ๆ อย่างเลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนคิดต่อเลย งั้นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับว่า พอเราเห็นแล้วว่าระบบฮอร์โมนที่มันดูซับซ้อนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันตอบสนองกับเรื่องพื้นๆอย่างการกินในแต่ละวันของเรามากๆเลย
อืม
ลองคิดดูสิครับว่ามันจะมีพฤติกรรมง่ายๆ หรือความเชื่ออะไรอีกไหมในชีวิตประจำวันของเรา ที่อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพไต หรือสุขภาพโดยรวมในระยะยาวได้ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยรู้ๆกันมาจากคำแนะนำทั่วไป